ยังไลฟ์สดไม่เสร็จ
เอาทักทายหน่อย อันเกิด
เกิดครับ
Happy birthday
ป๋าป๋าป๋าขอภาพนิ่งขอภาพนิ่ง
Day to you
ยังไลฟ์สดไม่เสร็จ
เอาทักทายหน่อย อันเกิด Happy birthday to you
ขายเลยต่างเลย
พี่เข็มยกมือหน่อย
โอเคค่ะ
เจ้าภาพ หมื่นแล้วค่ะ happy กันอยู่นานๆนะคะพี่เจมส์
ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อน
ใครจะเล่นหวยก็หกสิบสาม Happy birthday to you
เอา
เหลือสามหมื่น
ครับเจ๋งเจ๋งโทรศัพท์อยู่ไหน นี่นี่โอนนะกำลังโอนนะ กำลังโอน
ขอให้อยู่เป็นเพื่อน
ขายเลยต่างเลย
พี่เข็มยกมือหน่อย
โอเคค่ะ
เจ้าภาพ หมื่นแล้วค่ะ happy
ครับเจ๋งเจ๋งโทรศัพท์อยู่ไหน นี่นี่โอนนะกำลังโอนนะ กำลังโอน
ขอให้อยู่เป็นเพื่อน Happy Happy birthday Happy birthday to you Happy Happy birthday Happy birthday to you
จูบเลยจูบเลยจูบเลย
วันนี้ได้กี่ดอกไหมคะ
แค่เยี่ยวยังลดขาเลย
ขายเลยต่างเลย
พี่เข็มยกมือหน่อย
โอเคค่ะ
เจ้าภาพ หมื่นแล้วค่ะ happy เอาทักทายหน่อย อันเกิด
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ตัวป่ะ
เอาจบแล้ว
สาม
Happy birthday
ป๋าป๋าป๋าขอภาพนิ่งขอภาพนิ่ง
Day to you. Happy birthday.
ป๋าป๋าป๋าขอภาพนิ่งขอภาพนิ่ง
Day to you.
อายุเป็นร้อยปี
ถามจิ๋มจิ๋มโทรศัพท์อยู่ไหน นี่มีโอนนะกำลังโอนแล้วนี่ กำลังโอน
ขอให้อยู่เป็นเพื่อน
เอา
Happy birthday
ป๋าป๋าป๋าขอภาพนิ่งขอภาพนิ่ง
Day to you.
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday
รอคำนี้นะ
to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday.
ป๋าป๋าป๋าขอภาพนิ่งขอภาพนิ่ง
Day to you.
ถามจิ๋มจิ๋มโทรศัพท์อยู่ไหน นี่มีโอนนะกำลังโอนแล้วนี่ กำลังโอน
ขอให้อยู่เป็นเพื่อน
เกิดครับ
วันนี้ได้กี่ดอกไหมคะ
แค่เยี่ยวยังลดขาเลย
เกิดครับ
Happy Happy birthday Happy birthday to you
ตัวป่ะ
เอาจบแล้ว Happy birthday to you เอาทักทายหน่อย วันเกิดอยู่ วันนี้ได้กี่ดอกไหมคะ
แค่เยี่ยวยังลดขาเลย
เอาทักทายหน่อย วันเกิด
เกิดครับ
วันนี้ได้กี่ดอกไหมคะ
แค่เยี่ยวยังลดขาเลย
Happy birthday to you
ตัวป่ะ
เอาจบแล้ว
ตัวป่ะ
เอาจบแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
Happy birthday to you Happy birthday
โอนไปโอนไป คืนนี้โอนไปสามหมื่น
Happy birthday to
ตัวป่ะ
เอาจบแล้ว Happy birthday to you กันอยู่นานๆนะคะพี่จิม
ค่ะขอบคุณนะคะเพื่อน
ใครจะเล่นหวยก็หกสาม Happy birthday to you พี่จิ๋มค่ะ สนุกสนาน นี่ไปแล้วค่ะคนหนึ่ง
เอาอีกเอาอีก
พี่พี่จิ๋มพี่จิ๋ม
ได้สามหมื่นขาย
วันนี้ได้กี่ดอกไหมคะ
แค่เยี่ยวยังลดขาเลย
เอาอีกเอาอีกเอาอีก